สบายดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มารวมอุปโมทนาอนุโมทนาบุญนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะพี่ป้าน้าอา อีพ่ออีแม่ ที่ฮักแพง เนาะผู้ที่ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล ถวายปัจจุปัจจัย ต่อยอดต่อบุญต่อกุศลนำเฒ่าพ่อเฮาแหละเนาะ มื้อนี้ก็สิได้มาทำพี่น้องเอ้ยนี่แหละมาใส่ต้นใส่กองบุญ กองบุญทั้งเบิดมีห้ากองพี่น้องเอ้ย เนาะ
คนมาโมมาทานอาหารกับเจ้า บ่มีเขาว่าบ่แก่บ่มีอันอันนั้นจักอัน เอาเด้อกูจะใส่นะก็ เอามาใส่ กูจะใส่นะก็อันต้นเอาใส่
ต่อพี่น้องเอ้ยต่อ อันนี้เพิ่นฝากมาทำบุญแม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่าเฮาแหละ แม่สาวไลนี่แหละสาดสองพื้นครับ หมอนสองหน่วย แต่ว่ายังสิยังสิมัด มัดดอกไม้มัดเทียนใส่อยู่ สิมัดดอกไม้มัดเทียนขาวใส่เพื่อจะเอาขึ้นในกองบุญ อันนี้คือกองบุญของเฮาอันนี้ ของเฮา ของน้องสาวหล่า พ่อน้องมิ้นตัวนี้ก็แม่น้องมิ้น ตัวกลางน่ะ สิเป็นของเอื้อยเพิ่น ของปาลินนี่ของเสี่ยวเพิ่นกับเฒ่าแม่รวมกันอยู่
ป้าตัวมือพ่อใหญ่
สาธุ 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 บุญคำนำสู้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย เนาะ อย่าเจ็บอย่าจน บ่ย่อข้าวย่อหน้ามันฝนตกมื้อนี้ก็ดีมันก็เลยเฮ็ดให้เปียกเปื้อนแหน่จักหน่อย ผู้ที่เขาเจ้ามากินทานนำก็เขาเจ้าก็เมื่อแล้ว อ๋อเขาเจ้ามาโมบุญพี่น้องเอ้ยบ่แม่นกินทานดอก มาโมบุญ เบิ่งบรรยากาศข้างในกองบุญห้ากอง
โอ้เจ้าปลาแดกบ่จ้า
เม็นออกมาฮอดนอกซะบ่เดี๋ยวนี้ โพดแท้อืมญาติประแดดแต่พูดแล้ว
ห้องห้องย่อยวางไว้
ประแดดอยู่ข้างในพุ่นละ
ห้องตั้งไว้นี่แล้วก็ตั้งซอยนี่ก็ได้นี่
เรือเขาไปใส่บ่ได้ตัวน่ะ
เป็นหยังมาใส่มาใส่ร่วมมาได้บ่
แดง
กะสี่พันเลยบ่ได้บ่ไม่ได้
เจ้าว่าใส่ใส่เจ๊ก็ใส่เบื่อตัวนั้น
เออ
ผู้ คอยหับ เงินเขาเจ้ามาโมบุญอันนี้แม่น้องเทนมีหน้าที่รับเงินที่เพิ่นมาโมบุญนำ
เออแล้วอัน ลุงชวนไปเอาตั้งแต่บ้านมาแต่หน้านะ
และขามันนี่นะ
ท่านมาแต่หน้าลุงชวนหาเอา
ยังไง
บ่บ่จะสิบ่สิ
น้ำน้ำบ่อน้ำล้างนะกินโลด ถ้าอยากงั้นก็กินโลดนะ ข้าวต้มน้ำเมี่ยนตัดแล้ว ตัวจิ๊บหกโมง มามา แก้ออก แก้ออก ที่ใส่น้ำบาตร
บ่หน้าขาวปากแดงเปิ้นเวิน
ผัดมาแล้วได้เนาะมาก่อนเลย
เอาไปตัดน้ำนะแม่ตอนเพลนี่ใส่ผ้าขาว ไปนะแม่เพลนี่บ่นี่ ยังลงนะ เอาต้มบ่เปื้อนนะแม่มีแต่ตอนนี้ แม่ถ้าเอาต้มบ่เปื้อนมาที่ใส่บาตร แก่
นี่เขากินตะกิน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มาเด้อแม่เอ้ยแม่ กินข้าวกินน้ำนี่แม่
เออแก้ออกแต่ละแต่ละบาทนะเอาไป
เสียงสีดังหน่อยจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าคนหลายเนาะเพิ่นก็ยังบ่ได้ลงโตนะยังจัดกันอยู่ยังบ่ได้แล้วว่าซั่นซะ สีดังหน่อยจังหน่อย
เออแก้ให้คือกันแหละเอาไปโลด เอาต้มบ่เปื้อนเด้อ เลือดนะ
<coughs>
ซ่องนะ
อันนั้นน่ะ คือให้ไผใส่ก็อันน่ะต้นต้นน่ะ
เทื่อมีผู้อยากเฮ็ดเฮ็ดคู่คนละบ่
เออ คือเฮานี่บ่
ลูกหลานหลานเหลน
คือเฮา คือเฮาลูกหลานนี่บ่ก็ใส่ตอนนั้นเนาะใส่แล้วไปตั้งไว้หั่นติ
โตเฮ็ดแล้วล่ะเด้ เฮ็ดต้นใหญ่น่ะว่าลูกหลานบ่ไผอยากเฮ็ดนี่นี่นี่
อ๋อ
นี่นี่เออ เป็นเท้ากอเท้าคอเท้างอ จะว่ามัน
เออแสดงว่าเราบ่ต้องเฮ็ด
อยู่นี่
บ่
ไผอยากเฮ็ด
<coughs> เบิ่งรวมๆพี่น้องเอ้ยเนาะภาพรวมๆนั่นแหละบรรยากาศรวมๆมันก็ สิยังบ่หลายได้คนก็ยังหลั่งไหลมาตลอดนั่นแหละเนาะผู้มาผู้เมื่อผู้มาผู้เมื่อผู้มาทำบุญ <coughs> ผู้มาโม้บุญนำเพิ่นก็เมื่อโม้บุญแล้วก็ย่อข้าวย่อน้ำเพิ่นเพิ่นก็เมื่อนะ เนาะ <coughs> เดี๋ยวเบิ่งกล้องเฮ้ย
นี่ มาเนี่ยสิว่า
ว่า
พอดีว่ามีอั่น ผู้อยากร่วมทำบุญหั้นนะเพิ่นฝากเงินมา ห้าร้อย มาทำบุญ
อืม
ทำบุญถวายพระห้าร้อยห้าร้อยบาทถ้วนได้
อืม
คือผ่านบัญชีเรามาเพิ่นอยากทำบุญแต่ว่าผ่านบัญชีเรามาให้เราใส่ซองให้พระ
สิใส่ซองบัดนี้
ก็คือเพิ่นทำบุญให้พระบ่ได้ทำบุญนำอีพ่อ
ใส่ซองให้พระบัดนี้จัก
ซองมาเลย หาซอง เอามาซองเอาใส่ใส่ร่วมกันแล้ว
ต้นเงินไผใส่ตัวน่ะ
เงินเขาฝากมาให้ใส่
<coughs>
อันนี้มือตัวใหม่หมดเลย
ตัวใหม่แล้ววะ
ต้นมือบุญเดี๋ยวนี้บ่นี่
มันบ่ได้เขียนบัญชีมา
ไปในเห็ดต้น เออนี่ไปในกองบุญ เขียนอันนี้ใจเดี๋ยวผมติดเลย
ยังในรังนะเปิดให้พี่น้องเบิ่งนะ
ขายน้ำขายนม
เออ
มาโมบุญแหละกะเปิดเอาเมื่อ
ผู้ที่มาโมบุญนำก็บัดเมื่อก็มีของติดไม้ติดมือเมื่อนำพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นน้ำเมื่อตอนลูกตอนหลาน เมื่อตอนลูกตอนหลาน ตอนปู่ตอนย่าและมีนมเนาะแลคตาซอย น้ำแดงดีโด
ได้ทึ่งขนมได้ทึ่งน้ำสมได้ทึ่ง ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง ได้ทั้งบุญนำ
ได้บุญน
ที่สำคัญก็ได้บุญหมดเลย
ำแล้วแล้วหมอบของขวัญ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
หยุดบ่มื้อนี้นะ
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ไผคือสิบ่มักคือเฮาดอกคันเฮามาแล้วเฮาจับรถใหม่นี่
ว้าวโลด ว้าวโลดว้าวโลด
โดยโดยลืมลืมมอแต่ปิดหลังใส่ เออ ให้พอเลิศเปิดฉากก่อนเนาะ มาแรงผู้ขาถึงจะเปิด
มีทุกอย่างอยู่ มีทุกอย่างอยู่
เจสมทรง
พี่น้องเอ้ยเจสมทรงคนกระเป๋ามา คนกะคนกระเป๋ามาของสำรวย ในร้านนะ
ยังบ่เบิดเท่านี้ได้ยังมีทางนอกอีก
อยู่ในร้านสองร้าน
ทางในสิเป็นขนมเนาะ ทางนอกก็สิเป็นน้ำเป็นนม ไผเป็นนางห้องนะโอ้โห เอาบักแดงนะมันเมื่ออะไรสบ
การอยากที่พี่น้อง บ้านไกลบ้านไกล มาร่วมเป็นประธานเป็นเจ้าภาพเปิดทางในการบริการ
มีตัดเห็นบ่แล เห็นมีตัดอย่าบ่สู้
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะภาพบรรยากาศก็อบอุ่นเนาะ อบอุ่นดี
ประทานอาหารเลี้ยงน้ำ
แขกไทยหลั่งไหลกันมาเนาะ
ได้ จะ
มาโมบุญนำหั่นแหละ
เป็น สิริมงคล
เนาะ <coughs> ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่พี่น้องเอ้ยได้อัดบุญนำกันหลายๆเนาะเอาไว้พรใหม่คลิปหน้าพู้นแหละ
ประทานก็ว่า
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยบุญค้ำนำสู่ทั้งผู้ที่ฝากเงินมา ช่วยทำบุญเฮ็ดบุญนำพ่อพรนำก็ขอให้บุญค้ำนำสู่ซุมเจ้าเด้
ของ ของจัดพิธีร่างกายแล้วแล้วก็เอาออกมาทาง
อให้อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอายุมั่นขวัญยืนพี่น้องเอ้ยไปแล้วสำบายดีสำบายดี
นอกก็ได้เด้อ ถือไปถือไป